เบิ่งแม่น้ำโขงพี่น้อง พู้นประเทศลาวพี่น้องประเทศลาวเลี้ยวไปอั่นเลี้ยวเบิ่งคือไกลก็บ่ไกลเดะพี่น้อง แต่เป็นหยังคือมีแต่ภูเขาแต่ประเทศลาว แม่น้ำโขง ยายรัต ลูกพามาเที่ยวเชียงคานพี่น้องก็เลยพากัน มาพักโรงแรมอยู่นี่ตื่นขึ้นก็เลยพากันมากินข้าวกินข้าวกัน กินข้าวแล้วยายรัตก็เลยมาชมวิวพี่น้องชมวิวภูเขาเลยถ่ายบรรยากาศสู่ สู่เบิ่งพี่น้อง ร้านอาหารพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศแบบ ริมแม่น้ำโขงพี่น้องสู่พี่น้องเบิ่ง เบิ่งอันนั้นแน่เบิ่งนี่แน่ไหลไปน้ำน้ำเอาเบิ่งดีดีพี่น้อง ไหลลวดลวดเลียดเลียดไหลแห้งอยู่ จากอีหยังแน่พองทอนไม้ทอนไหลไหลไปพี่น้อง อันนี้เป็นอิหยังไหลไปคือหยังคือ งูคือพญานาคแต่อันนี้ก็ได้ น่ะเป็นตาย้านแท้ เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมันมีไก่ทายเบิ่งซะมีก้อนล่ะพี่น้อง ทายนั่นแน่ทายนี่แน่ไปเบิ่งไปเรื่อยๆแหละพี่น้อง มื้อนี้ก็เก็บบรรยากาศแบบริมแม่น้ำโขงกับประเทศไทยกับประเทศลาวสู่เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ กินข้าว อันหยังภาพก็บ่ชัด